สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการเปิดการใช้งานทับซ้อนแอปของโทรศัพท์ vivo นะครับผมหรือเรียกอีกอย่างคือภาพซ้อนภาพหรือการทำงาน2แอปซ้อนกันนะก็ก่อนที่ไปรับชมกันนะครับผมก็ขอฝากกด Subscribe กดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปด้วยนะครับก่อนที่เราจะทำการทับซ้อนนะครับเราต้องรู้ก่อนว่ามันมีแอปอะไรบ้างที่สามารถซ้อนกันได้นะเท่าที่ผมรู้มานะครับ Line Messenger นะที่สามารถเอาไปซ้อนแอปได้นะแล้วก็มี Google Chrome นะครับ Google Chrome นี่ตัวนี้ก็ถ้าเราไม่ได้ทับซ้อนแอปนะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมจะเข้าYouTube นะครับปึ๊บแล้วผมจะโทรมาทาง Line นะครับโดยการวิดีโอคอลนะครับผมถ้า เราไม่ได้เปิดการใช้งานนะครับเราจะไม่สามารถใช้วิดีโอคอลได้นะครับ รับสายปุ๊บ นี่เป็นวิดีโอนะเห็นไหมครับไม่สามารถทับซ้อน ได้ แล้วเราจะไปเปิดการใช้งานทับซ้อนได้ที่ไหนนะครับเราก็แค่เข้าไปที่การตั้งค่า แล้วไปที่แอปพลิเคชันและการอนุญาตแล้วก็ไปที่การ จัดการอนุญาตไม่ใช่ตัวจัดการแอปนะครับผมการจัดการอนุญาตแล้วให้ไปที่ภาพซ้อนภาพนะครับภาพซ้อนภาพปุ๊บ เห็นไหมครับ Messenger กับ Line ผมไม่ได้เปิดแล้วก็เปิดนะเราจะมาเปิดแค่ภาพซ้อนภาพอย่างเดียวไม่ได้เพราะว่าเราต้องมาเปิดที่หน้าต่างลอยอีกอันหนึ่งถ้าสมมุติเราเปิดภาพแค่ภาพซ้อนภาพอย่างเดียวนะครับบางแอป เราก็ไม่สามารถทับซ้อนได้นะเราก็มาเปิดที่หน้าต่างลอยอีกอันหนึ่งนะเห็นไหม LINE ผมไม่ได้เปิดนะครับ Messenger เปิดแล้วแล้วก็กลับมาใช้งานภาพซ้อนภาพได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ ได้แล้ว เห็นไหมครับ บางคนบอกและแอปอื่นล่ะพี่นะก็ Google Chrome นะครับผมก็สามารถทับซ้อนได้ Google Chrome ก็สามารถทับซ้อนได้นะครับผมปึ๊บนี่เห็นไหมง่ายๆครับนี่เข้าเฟซก็ได้นี่ก็สามารถนำวิธีที่ผมนำเสนอนะครับไปปรับใช้ได้เลยนะครับผมและเปิดใช้งานภาพซ้อนภาพหรือการทับซ้อนแอปนั่นเองของโทรศัพท์ vivo ซึ่ง ข้อเสียนะครับผมเห็นได้ชัดเจนนะครับเมื่อกี้ที่ผมทำให้ดูนะครับผม จะทำให้โทรศัพท์เราช้าเกิดอาการหน่วงนะโดยเฉพาะคนที่ใช้แรม2แรม2ใช้งานไม่ได้นะครับแรม3กับแรม4นะครับผมลำบากมากนะในการใช้ภาพซ้อนภาพนะครับผมยังไงก็ระมัดระวังในการใช้งานกันด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ใช้โทรศัพท์ vivo นะครับผมที่เห็นคลิปแบบนี้มีประโยชน์นะครับผมก็ขอฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปด้วยนะครับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have.